ตอนนี้เราอยู่ที่หุบเขาตีนไก่นะฮะ ต้องไปตรงไหนก่อนดีฮะ
ไปเขาหมวกกันดีกว่า เขาหมวกเขากระทิงอ่ะมันเช้า
จะได้ไม่ร้อนใช่ไหม
มันชันจะได้ไม่หมดแรง
อะไรนะอะไรนะ
มันชันมันชันจะได้ไม่หมดแรงก่อน
อ๋อมันชันจะได้ไม่หมดแรงโอเคน้ำตกแล้วก็ไปจบที่ผานางดำ ใครบอกว่าง่ายวะหรือไม่มีใครบอกว่าง่ายหนึ่งกิโลเขากระทิงหู นี่ชันกว่าเขาแหลมอีกนะเนี่ย มีเชือกแล้ว หน้ามืด พอเถอะ โคตรเหนื่อยสิบเก้าสามหนึ่ง อะไรเนี่ย